เก้าอาชีพที่จะหายไปในอีกสิบปีข้างหน้า อาชีพที่หนึ่งคือพนักงานธนาคาร เพราะว่าตอนนี้เราสามารถทำทุกอย่างทางออนไลน์ได้หมดแล้ว เราสามารถเปิดบัญชีได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปที่ธนาคารแล้ว ถูกไหมครับ อาชีพที่สองครับ คือพนักงานบัญชี ต่อไปก็จะมีแอปหรือว่ามีโปรแกรมที่เข้ามาคำนวณรายรับรายจ่ายให้เรา สามารถทำได้ทุกอย่างตามที่ต้องการ และแม่นยำมากกว่าคุณซะอีกนะครับ อาชีพที่สามครับ อาชีพขับรถ ไม่ว่าจะเป็นขับรถบรรทุกหรือขับแท็กซี่ เพราะว่า เอ ไอ จะเข้ามาขับแทนนะครับ อาชีพที่สี่ครับ ก็คืองานลงพิมพ์สำนักพิมพ์ เพราะว่าตอนนี้คนไม่ค่อยพิมพ์หนังสือ คนรุ่นใหม่จะอ่านเป็น อีบุ๊ก แทนนะครับ อาชีพที่ห้าคืออาชีพแคชเชียร์ อนาคตจะมีระบบ Self Checkout เข้ามาแทนคุณ ทำให้ไวกว่าและดีกว่าด้วยนะครับ อาชีพที่หกคืออาชีพเอเจนซี่จองตั๋วเครื่องบินจองโรงแรม เดี๋ยวนี้เราทุกคนจองผ่านแอปผ่านอินเทอร์เน็ตไปหมดแล้ว อาชีพที่เจ็ดครับ คืออาชีพพนักงานในโรงงาน เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์ทั้งหมด ทำงานกันทั้งวันทั้งคืนได้ และมีประสิทธิภาพมากกว่า ต้นทุนถูกกว่าใช้คนครับ อาชีพที่แปด บริการหรือเด็กเสิร์ฟ เดี๋ยวก็จะมีหุ่นยนต์เข้ามาทดแทนเช่นกันครับ อาชีพที่เก้าครับ งานก่อสร้าง เดี๋ยวก็จะมีหุ่นยนต์ที่มาช่วยทำแทน งานที่ใช้แรงงานที่ไม่จำเป็นต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มากมายนั้น ก็จะค่อยๆหายไป และทดแทนด้วยหุ่นยนต์ทั้งหมด แล้วทีนี้ก็จะมีคนตกงานมากขึ้นครับ ดังนั้นต้องพยายามหาอาชีพที่มั่นคงไว้นะครับ แล้วลูกหลานของเราก็ต้องหาเรียนวิชาที่รองรับในอนาคตให้ได้นะครับ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไร พิมพ์บอกกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับ